วันนี้เราจะมาลองกินร้านเจ๊แตข้าวแกงสิบบาท ข้าวเปล่าจานละสิบนะครับ ตักได้ไม่อั้นสิบบาทนี่คือแบบเยอะอยู่นะ เขาบอกว่าที่นี่นะครับจะมีเมนูอาหารประมาณมากกว่า ยี่สิบห้า รายการนะครับต่อวัน ผมเอาทุกอย่างเลยอย่างละหนึ่ง
คนเก็บของเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเราบอกลูกน้องแคชเชียร์ไว้เลยว่า ถ้าเจอให้เขาไปเลยไม่ต้องคิดเงิน
อืม
ใช่ค่ะ เหมือนกับต่อเขาได้อีกหนึ่งมื้ออะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ ฟู๊ดซูดปาก อี พี นี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดสิริทรัพย์นะครับ วันนี้เราจะมาลองกินข้าวแกงร้านหนึ่งครับ ร้านเจ๊แตข้าวแกงสิบบาท มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงและอร่อยขนาดไหนไปะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง อ๋อ ทุกคนมันข้าวเปล่าจานละสิบนะครับ ตักได้ไม่อั้นตามที่เขาบอกเลย แล้วก็เมนูอาหารคือเยอะมาก เยอะมาก นี่ทุกคนเฮ้ยแล้วมันไม่ใช่น้อยๆนะสิบบาทนี่คือแบบเยอะอยู่นะ เขาบอกว่าที่นี่นะครับจะมีเมนูอาหารประมาณมากกว่า ยี่สิบห้า รายการนะครับต่อวัน ผมว่าผมว่าน่าจะมากกว่าแล้วเขาอาจจะอัปเกรดนะครับ เยอะมาก แล้วก็ข้าวเปล่าสิบบาทตักได้ไม่อั้นเลยโอ้ยน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน แล้วร้านจะเปิดตั้งแต่หกโมงนะครับ จนถึงสี่โมงเย็นมา เดี๋ยวมาลองเลือกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเอาอะไรบ้าง ผมอะดูไว้แล้วแหละว่าอันไหนที่น่าทานนะครับ แล้วเขาก็แนะนำมา อ๋อ ก็คือเราเราต้องเลือกนะครับ แล้วก็ใส่ถาด อ๋อ ถาดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกใส่ถาดไปเลย ผมเอาทุกอย่างเลย อย่างละหนึ่ง มีอะไรเด็ดๆแนะนำไหมครับ
จะเป็นน้ำพริกเผากากหมู
อ๋อ โอ้โห แล้วผมข้ามไปด้วย น้ำพริกเผากากหมูนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เด็ดนะครับทุกคน จัดไปครับ น่าจะต้องแบบหลายๆรอบหน่อยอะปกติผมชอบทานมัสมั่นมาก จัดไปครับ แกงสับปะรดนะครับ แกงสับปะรดอุ้ยเฮ้ยผมผม happy มากเลย เพราะว่า คือผมผมชอบกินเยอะๆ
เซตแรกเป็นยังไงบ้างคะคุณกลาสที่หยิบไป
เซตแรก ก็มีตัวที่ชอบชอบอยู่ ผมมาชอบอันนี้มากเลย
อันนี้คือ
มันเป็น สับปะรด แกงสับปะรด มันจะเปรี้ยวๆหวานๆใช่
อันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหมที่คุณชอบ
แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าของเขาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราต้องลองไปชิมดู
เขาบอกกินสับปะรดแล้วหวานจริงป่ะคะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
แล้ว
อันนี้อะไรครับ กะเพราแหนมวุ้นเส้น อืม น่ากินน่ากินน่าจะไม่เปรี้ยวเยอะ นี่พะแนง พะแนงแล้วก็พะโล้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตักข้าวกันบ้างนะครับเขาบอกว่าข้าวหนึ่งจานเนี่ย ข้าวหนึ่งจานเนี่ยตักได้ไม่อั้นเลย เนี่ยมันจะพอเหรอครับเนี่ย
อันนี้ปกติเรากินข้าวอะไรกี่จาน
เอาไปนับเป็นถัง
จริงจังเนี่ย
<laughs> นับเป็นถังล้อเล่นล้อเล่น ก็กินปกติแหละ
วันนี้เราจะเติมกี่จานคะคุณ
น่าจะน่าจะสองจานน่าจะอยู่ นี่ครับตักเสร็จแล้วก็วางนี่
ขอดูข้าวสิบบาทแล้วใครสั่ง
สิบบาท โอ้ยปกติปกติซื้อเป็นถุงสิบบาทไม่ได้เท่านี้นะครับ ปกติซื้อเป็นถุงสิบบาทไม่เท่านี้ เดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาเติมใหม่สำหรับใครที่อยากทานร้อนๆนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่ามันร้อนไม่พอก็สามารถมาเวฟได้นะครับตรงนี้เขามีไมโครเวฟให้เวฟอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเวฟดูเอาสักประมาณ ยี่สิบวิก็พอ ไม่ร้อนไม่ร้อน นิดเดียวนิดเดียวได้อยู่ครับ นี่อุ้ยอุ่นแป๊บเดียวก็อุ่นแล้วนะ โอเคครับได้เวลานะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันเลยนะครับเริ่มจากที่เขาบอกว่าเด็ดก่อนเลยนะครับเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนี่
อะไรอ่ะอันแรกคืออะไร
อันนี้จะเป็น มัสมั่นนะฮะมัสมั่น
มัสมั่นแกงแก้วปลาเหรอ
คืออะไรพี่
ไปต่อได้ปะเคยเรียนตอนเด็กปะ
ไม่เคย
มัสมั่นแกงแก้วปลาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้คืนแกงโอ้โหเธอ
โอ้ พี่พี่เรียนที่ไหนมา อืมมัสมั่นเลยอืมอืม เฮ้ยมัสมั่นเลยอ่ะผมชอบกินมัสมั่นอยู่แล้วด้วยครับนี่ เขาบอกว่าน้ำพริกกากหมูสองชิ้นนะครับกับน้ำพริกแล้วก็มีผักผมผมจัดกากหมูก่อนเลย อือหือ
อีฝักไข่
อร่อย อืม น้ำพริกคืออร่อย แล้วผมว่าเขาให้น้ำพริกมาเยอะมากเลยนะ
เลเวลความเผ็ดคะให้เท่าไหร่กับเมนูนี้
ไม่เผ็ดออกหวานอันนี้ออกหวานหวานแล้วผมชอบผมชอบหวานหวานด้วย
คนกินเผ็ดน้อยกินได้ไหมครับ
กินได้ครับ ผมก็กินปกติผมก็กินเผ็ดน้อยนะ อืม คุ้มมาก แล้วก็อันนี้เป็นเมนูพิเศษ ปกติเขาจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้คือเราได้มาพิเศษ เพราะอะไรพี่
เพราะว่าเจ๊แต่มาแล้ว เจ๊แต่ก็เลยเออผัดมาให้หนึ่งกู
วี ไอ พี สุดๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผัดปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกตกใจด้วยนะรู้ปะ
ทำไม
ปลาดุกอุ๊ย
อืม อืม ต่อไป นี่นะครับ เขียวหวาน ผมเอามะเขือก่อนเลย
เขียวหวานมีก่อนปะ
อะไรนะ
เขียวหวานคิดว่ามีก่อนปะ
มีอีกเหรอ เขียวหวานยังมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้วเอ็นกินเถอะ
ขอน้ำหน่อยนี่ ปึ๊บ อืม ดี แต่เขียวหวานไม่ค่อยแรง แต่ดี อุ้ย นี่กำตังมาร้อยหนึ่งนี่แบบอิ่มเลยนะเนี่ยจริงๆ อืม แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้เด็ด
อะไรคะ นางโมลาอยู่ในป้าอูเหรอ
ถ้วยถ้วยเนี่ยถ้วย พริกน้ำปลานะครับเขาบอกว่าเด็ดมาก นี่ราดข้าวราดข้าว
เขาบอกว่าพริกน้ำปลาร้านเนี้ยคือเด็ดมากเพราะว่าแบบเขามีการแบบซอยกระเทียมซอยพริกแล้วก็แบบมีความแบบมะนาวนิดนึง
อ่า อืมเค็มจริงด้วย อืมแต่อร่อยหอม นี่นะครับ อันนี้ผมเห็นลงในเพจด้วย เอ่อต้มจืดเต้าหู้นะครับ ดูเต้าหู้เป็นชิ้นอย่างเงี้ย สิบบาท อืม แกงสับปะรดนะครับ แล้วก็ หอย อุ๊ย อืม
น้ำหวานปะ
หวานหวานเจี๊ยบ ผมชอบผมชอบ คุ้มมากคือใครที่แบบชอบความหลากหลายใครที่อยู่แถวเนี้ยห้ามพลาดจริงๆ
ถ้าแบบวันหนึ่งให้มากินสามมื้อร้านนี้คิดว่าเบื่อปะ
สม ไม่เบื่อเพราะว่าเมนูเขาเยอะมากผมว่ามาหลายๆวันก็ได้นะคือมาแล้วเขาบอกว่าเมนูเขาจะเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ละวันอาจจะไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันบางบางทีมาวันนี้จะจะมีอันนึงนะครับแต่ว่ามาอีกวันก็ไม่มีนะครับเป็นอย่างอื่นแทนพะแนงนะครับพะแนง นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินแบบว่าหลากหลายอ่ะ กินเยอะๆโอ้โห ต้องแบบชอบร้านนี้มากแน่ๆคือเพราะผมผมเป็นสายกินเยอะอยู่แล้วไง อืม
แต่จริงๆอะมีหลายช่องอะเขาเคลมมาว่าพะแนงต้องกินคู่กับ กุนเชียง เราเราเป็นช่องที่แบบว่าเพิ่งมาร้านนี้เราเราลองทำตามช่องอื่นดูไหมว่ามันจะเข้ากันปะ
อ่ะ ก็คือตัก
ตักกุนเชียงแล้วก็
กุนเชียง
top ด้วยพะแนง
จัดไปคือแต่พะแนงอร่อย
เออแล้วก็โซะเข้าปากไปสักหนึ่ง
ปกติผม <coughs> ปกติผมไม่ค่อยกินพะแนงนะ แต่พะแนงอันนี้อร่อย พะแนงกุนเชียงครับ อืม อืม มีความหวาน มีความพะแนงแล้วหมูในนี้ก็นุ่ม
อันนี้คือสมคำล่ำลือกับช่องอื่นเขาเคลมไหมปะ
คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนมารีวิวเยอะนะครับต่อไปพะโล้นะครับโอ้โห ดูดิปกติไข่ลูกหนึ่งก็สามบาทสี่บาท อันนี้เขาขายสิบบาท แล้วก็อันนี้มีเต้าหู้ด้วยนะฮะ อืม
สรุปโดยรวมเมนูของร้านเจ๊แตข้าวแกงสิบบาทนะครับหนึ่งน้ำพริกกากหมูปริมาณคือคุ้มมากได้ทั้งน้ำพริกแล้วก็มีผักให้ด้วยนะครับรสชาติจะเป็นแบบหวานนำแล้วก็เผ็ดตามพอดีพอดีเนื้อสัมผัสละเอียดครับส่วนกุนเชียงของที่นี่เนี่ยคือจะไม่แข็งแล้วก็ไม่หวานเกินไปที่สำคัญคือเขาใช้น้ำในการทอดเลยทำให้ไม่มันนะครับดีมากเมนูพะแนงเนื้อหมูปริมาณคือโอเคเลยครับตัวน้ำแกงละมุนกะทิรสแบบไม่จัดจนเกินไปทำให้กินได้เรื่อยๆมัสมั่นคือดีมากหอมเครื่องเทศเนื้อที่ใส่มานี่คือนุ่มสุกกำลังดีตัวนี้ผมชอบมากต่อไปเป็นตัวผัดเผ็ดปลาดุกนะครับปลาเนี่ยทอดมากำลังดีเครื่องแกงถึงคือเขาทำเองปลาก็เลยไม่คาวนะครับสุดท้ายเป็นพะโล้ราคาสิบบาทได้ไข่หมูเต้าหู้ครบน้ำคือออกมาหวานกินกับข้าวทุกอย่างคือพอดีมากไข่หมูเต้าหู้สุกกำลังดีนะครับไม่แข็งเลยนุ่มมากอร่อย
ใครที่อยู่รังแถวรังสิตนะครับตลาดสิริทรัพย์ห้ามพลาด โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ๊แต่แล้วนะครับเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็อยากจะทราบว่าคือที่เปิดมาเนี่ยขายสิบบาทผมอยากรู้อย่างหนึ่งเลยอันดับแรกมันกำไรจริงๆใช่ไหมมันอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ค่ะ มันมันเน้นปริมาณนะคะ เน้นปริมาณที่แบบว่า อ่าต้องเยอะอะไรเงี้ยแบบว่าถึงจะแบบว่า แต่ถามว่าเหลือเยอะไหมช่วงเนี้ยของขึ้น เหลือของผักแพงขึ้น แล้วก็วัตถุดิบแพงขึ้น
อืม
กะทิขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็คือก็ยังก็ยังพอเหลือให้เลี้ยงลูกน้องอ่ะ อ่า
อ๋อ ก็
ก็อยู่ได้ค่ะ
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมเพราะเน้นปริมาณคนเยอะเพราะผมเห็นคนเข้าออกตลอด
ใช่ ใช่ เราต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้คนได้เข้ามาลองรสชาติลิ้มลองใช่ไหมต้องพูดว่าลิ้มลองรสชาติอ่ะ
อ่าฮะแต่ว่าพอเข้ามาแล้วผมบอกเลยว่ามันต้องมีซ้ำรอบสองรอบสามอยู่แล้วเพราะว่าอร่อย
ใช่และอย่างแบบ อย่างวันวันเสาร์เงี้ยบางทีแต่ก็จะมีแบบเมนูเซอร์ไพรส์อย่างเช่นเสาร์ที่แล้วอ่าปูผัดผงกะหรี่อ่าเอาปูมาผัดผงกะหรี่แล้วก็ให้ลูกให้ลูกค้าเหมือนคืนกำไรให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพื่อแบบว่าเป็นการโปรโมทไปด้วยเพื่อให้ลูกค้าได้มาลองรสชาติของกับข้าวอ่าอย่างอื่นของเราอะไรเงี้ยลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยลองอะไรเงี้ยก็ได้มาทดลองชิมอะไรเงี้ยใช่
อ่า อ๋อ โอ้ ส่วนใหญ่ลูกค้าต่อวันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับบอกได้ไหม
ประมาณสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยคน
สี่ร้อยห้า ใช่สี่ร้อย
เยอะมากเยอะมาก
เสาร์อาทิตย์นะคะแต่ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณสามถึงสี่ร้อยแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์สี่ถึงห้าร้อยแล้วแต่ใช่
อ๋อ ยังไม่เคยแบบว่าคนเดียวแล้วว่ามากินจุมาอะไรอย่างงี้
ก็มีรายการพี่พีทอิทแหลกใช่
อ๋อ
อร่อยมากหมดแล้วอะอืมก็มื้อหนึ่งประมาณห้าหกสิบบาท
ที่นี่จะมีขนมหวานนะคะก็คือเฉาก๊วยเฉาก๊วยน้ำสดเฉาก๊วยน้ำเชื่อมแล้วก็ลอดช่องอ่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าเช็คอินก็รับฟรีไปเลยเราไม่ได้คิดตังค์
อ่า อ่า
ใช่
แล้วอีกสาขาหนึ่งเห็นบอกว่ามีอีกสาขาหนึ่งด้วยอ่านั้น
ที่ตลาดเดอะมิวค่ะอันนี้ตลาดสิริทรัพย์จะใช่ค่ะ
อ่า อันนั้นเหมือนกันไหมครับเมนูหรือว่าอะไรต่าง
เมนูเหมือนกันหมดเลยค่ะสูตรเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ๆอ๋อก็คือถ้าเกิดใครอยู่ตรงนั้นก็ไปกินตรงนั้นได้
เพราะว่า เวลา ได้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะทั้งสองสาขาใช่ค่ะ
อันนี้ผมอยากรู้ว่าแบบจุดเริ่มต้นเริ่มได้ไงฮะ
ตอนช่วงโควิดอะค่ะก็จะแบบว่าเราทำร้านมือถือ
อืม
มีลูกน้องเยอะมีลูกลูกน้องหลายสาขาก็จะมารวมอยู่ที่เดียวกันเพราะว่าตอนนั้นห้างปิดเราก็เลยต้องมูฟลงมาร้านข้างล่างทีนี้ลูกน้องมารวมกันเราก็เลยคิดว่าเออเราทำกับข้าวไปให้ลูกน้องทานที่ที่ร้านอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็เลยทำกับข้าวมาเรียกว่ามามาส่งตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดแบบว่าเออเราอยากจะทำเป็นเปิดร้านอาหารแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราเคยไปทานที่อื่นเป็นเมนูนึงก็แบบว่าห้าสิบบาทได้ได้เยอะเราก็กินไม่หมดแต่เราอยากจะกินเมนูอื่นทีนี้เราก็เลยแบบเออก็มีไอเดียจากพี่ติ๊กอะค่ะเขาเป็นคนทำตรงนี้ขึ้นมาเราก็เลยเออไอเดียเขาดีเราก็เลยเอาไอเดียเขาอะมาทำตรงนี้ซึ่งมันทำให้ตอบโจทย์เราด้วยว่าเราอยากกินหลายๆอย่างแต่ไม่ได้ต้องการเยอะอยากกินหลายๆอย่างแต่ในจำนวนเท่านี้อ่ะ
อืม อ๋อโหยสุดยอดมาก
นี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นการที่แบบช่วงโควิดเนาะคนตกงานแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างก็เลยทำให้คิดตรงนี้ขึ้นมาด้วยแล้วก็ทำให้แบบช่วยคนได้ด้วย
อ๋อโหสุดยอด
เพราะว่า ส่วนตัวเป็นคนที่แบบ ชอบทำบุญอะไรเงี้ยด้วยใช่
อ่าโหสุดยอดมากแบบไอเดียดีมากทุกอย่างโอเคมากเลย
อย่างคนที่เข้ามาค่ะอย่างสมมุติว่าคนเก็บของเก่าอะไรเงี้ยค่ะคือบางทีเราบอกลูกน้องแคชเชียร์ไว้เลยว่าถ้าเจอให้เขาไปเลยไม่ต้องคิดเงิน ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนกับต่อเขาได้อีกหนึ่งมื้ออะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
เราจะให้เลยเออ
สุดยอดมาก
ค่ะ
แล้วแล้วของคืออร่อยด้วยนะคืออร่อยแบบ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
ค่ะเป็นสูตรอ่าสูตรของคุณแม่แฟน
อ๋อ
ตำพริกแกงเอง
อ๋อ
ทำพริกแกงเองนะคะอ่าแม่เขาตำพริกแกงเองแล้วก็ อ่าสูตรเนี่ยเป็นช่วยกันคิดเองอ่าว่า คือแม่เขาเคยทำกับข้าวขายอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ เป็นคนอุทัยธานี
อ๋อโอ้ก็เลยได้ตรงนั้นมาด้วยดีมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ก็ฝากร้านเจ๊แตแกงสิบบาทด้วยนะคะมีสองสาขานะคะสาขาที่หนึ่งตลาดเดอะมิวนะคะอ่าเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะถ้าเสาร์อาทิตย์จะเปิดอ่าหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็สาขาที่สองคือสาขาสิริทรัพย์นะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ครับแล้วก็นอกจากของคาวที่หลากหลายขนาดนี้นะฮะยังมีของหวานด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครทานของคาวเสร็จปุ๊บมันจะมีน้ำแข็งใสเนาะน้ำแข็งใสสามารถเลือกได้เลยสิบบาทยี่สิบบาทเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นเมนูเช็คอินนะครับผมเช็คอินเรียบร้อยใครที่เช็คอินนะครับจะสามารถเลือกได้ระหว่างเฉาก๊วยนะครับเป็นเฉาก๊วยนมสดเฉาก๊วยน้ำเชื่อมหรือว่าลอดช่องกะทินะครับนี่เลือกได้เลยนะครับโอ้โหดูจุกๆขนาดนี้สุดยอดคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วโอ้โหคาวเสร็จก็มาต่อหวาน นี่ลอดช่องนะครับ ดีมาก สุดยอดอย่าลืมห้ามพลาดต้องมาจริงๆร้านนี้ต้องมาแล้วก็มาดูกันว่าต่อไปผมจะไปร้านไหนนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย